วันนี้นะครับท่านใดที่รอเป็นตะกรุดณจังงังนะครับพี่ๆนะ ที่เป็นแบบเลี่ยมนะครับเลี่ยมแบบ3ห่วงนะครับนะวันนี้มีเข้ามาแล้วพี่ๆนะครับจำนวนแค่3ดอกด้วยกัน นะครับนะมีมาไม่เยอะพี่ๆนะครับแค่3ดอกนะเลี่ยมพร้อมใช้นะครับนะท่านใดที่รออยู่วันนี้มีเข้ามาแล้วพี่ๆเปิดราคาเดิมนะครับเอาดอกละ700บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ เลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีพี่ๆนะครับนะเลี่ยม3ห่วงนี่ก็ ตรงกลางนะครับเผื่อมีพี่ๆมีพระรุ่นอื่นนะก็นี่ห้อยตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรง2มุมด้านบนก็เป็นสร้อยนะครับไว้ห้อยกับสร้อยนะครับประมาณนี้ นะท่านใดอยากได้นะครับวันนี้มีแค่3ดอกด้วยกันนะครับนะดอกละ700บาทพร้อมส่งนะครับไม่ต้องไปวิ่งเสียเวลาพี่ๆนะครับหาช่างเลี่ยมเองนะครับนะ ของผมนี่เลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีเลยนะครับสวยๆนะครับเอาไปในราคา700บาทพร้อมส่ง นะครับมี3ดอกนะครับมันสวยพอกันหมดเลยนะครับนะสวยพอกันหมดนะสภาพเดียวกันพี่ๆนะครับนี่นะครับนะ เอา700บาทพร้อมส่งนะครับนะมีแค่3ดอกนะครับแล้วก็ตะกรุดลูกปืนนะครับตะกรุดลูกปืนวัดกำแพงแสนปี50นะครับนะมีเหลือแค่นี้เลย นะครับนะท่านใดที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะครับนะ นี่นะครับวันนี้ได้มาเพิ่มอีก2ดอกด้วยกันนะครับนะ มีแค่นี้เลยพี่ๆนะครับเอาราคาเดิมนะครับนะดอกละ300บาทพร้อมส่ง นะครับดอกละ300บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ ต่อไปนะครับนี่นะย่อยๆนะครับพี่ๆวันนี้ ผมมีเป็นเหรียญใบมะขาม นะครับเหรียญใบมะขามปลอดภัยนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดหนองพงนกปี50นะครับนะจำนวนการจัดสร้าง 5,000 เหรียญเท่านั้นนะครับถือว่าสร้างน้อยพี่ๆนะครับนะกฐินปี50วัดหนองพงนกนะพี่ๆนะครับรุ่นนี้มีลงหนังสือนะครับนะเล่มใหญ่เลยพี่ๆนะครับนะเล่มสีส้มนะครับของหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับเลี่ยมมาใหม่ๆเลยนะครับท่านใดที่ อยากได้เป็นแบบเลี่ยมนะครับวันนี้ผมมีเข้ามาทั้งหมดน่าจะ5องค์ด้วยกัน นะครับอันนี้ผมเพิ่งไปรับมาเลยพี่ๆนะครับนะเมื่อสดๆร้อนๆนี่เองนะครับเพิ่งถึงบ้านตะกี้เลยพี่ๆนะครับเอาองค์ละ300บาทส่งให้ฟรีนะครับนะ300บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับนะพร้อมเลี่ยม นะครับนะท่านใดอยากได้ไว้ฝากลูกฝากหลานนะครับหรือว่าห้อยเองก็ได้พี่ๆนะครับแล้วแต่จะสะดวกเลยนะเอา300บาทพร้อมส่งนะครับรุ่นนี้หาไม่ง่ายนะพี่ๆนะครับนะหาไม่ง่ายนะอันนี้ก็เป็นพระที่ผม มีเก็บสะสมไว้บ้างนะครับเลยเอามาเปิดราคานะส่งเลี่ยมแล้วก็เอามาเปิดราคา นะครับเอาองค์ละ300บาทพี่ๆนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะ ต่อไป นะครับเหรียญเปิดโลกนะครับนะมีเข้ามาแล้วพี่ๆนะครับ4องค์ด้วยกันเดี๋ยวผมให้ชมพี่ๆ นะครับ ขออภัยครับนะองค์นี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับนะเลี่ยมผ่านใช้มาค่อนข้างเก่าพี่ๆนะครับนะแต่ไม่สำคัญเท่ากับพระด้านในเนี่ยต้องเป็นพระแท้นะครับแล้วก็สวยพี่ๆ นะครับสวยเดิมๆนะครับนี่นะครับสวยเดิมๆเลยนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะจัดสร้างที่วัดรางหมันปีพ.ศ. 2556นะครับนะสวยๆเลยพี่ๆนะครับ เปิดราคานะครับเอา800บาทพร้อมส่งนะครับ800บาทพร้อมจัดส่ง นะครับจำนวนการจัดสร้าง 4,999 เหรียญนะครับสำหรับเนื้อ ทองแดงนะครับนะอันนี้ผิวแบบส้มๆเลยพี่ๆนะนี่นะครับ นะที่ผิวลักษณะเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะบางครั้งเกิดจากเขาเรียกว่าการเลี่ยมนะพี่ๆนะอาจจะโดนน้ำยาอะคริลิกนะครับนะนี่นะเลยเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะพี่ๆนะสวยนะครับ สวยเลยสวยธรรมชาตินะครับนะสวยธรรมชาตินะครับเอา800พร้อมส่งนะครับอ่ะแล้วก็ต่อไปนะอีก3องค์นะครับ นี่ นะครับขอเปิดราคาเท่ากันหมดเลยนะพี่ๆนะเพราะว่าทุนมาเท่ากัน นะครับนะทุนมาเท่ากันอันนี้ก็ซีนเดิมนะผมไม่ได้เปลี่ยนซีนนะครับนะซีนเดิมๆนะครับขอเท่ากันพี่ๆนะครับเอาองค์ละ800พร้อมส่งนะครับจมูกโด่งเหมือนกันนะ เอา800บาทพร้อมจัดส่งนะครับนี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ท่านใดที่ รออยู่นะพี่ๆนะนี่ ได้มาทั้งหมด4องค์นะครับ แต่ทุนมันมาเท่ากันพี่ๆนะแล้วก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่สวยเหมือนกันพี่ๆนะสวยเหมือนกันนะครับเอาองค์ละ800บาทนะครับองค์ละ800บาทพร้อมส่ง นะครับสำหรับเหรียญเปิดโลกนะครับก็เป็นเหรียญที่ มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะพี่ๆนะด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับนะตอกโค้ดคำว่าแผ้วชายโค้ดตัวเดียวกันเลยนะพี่ๆนะกับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับชายโค้ดตัวเดียวกัน นะครับนะสวยเดิมนะครับราคานี้ได้2พุทธคุณ นะครับหน้าก็หลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ1องค์ได้2ความปลอดภัยไปเลยนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญใบสาเกนะครับนะเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับอีกหนึ่งรุ่นของท่านเลยพี่ๆนะครับ องค์นี้ นะครับหลุดจองพี่ๆนะครับนะโดนปิดเล่นมาเหมือนเดิมนะครับนะเจอบ่อยมากเลยพี่ๆช่วงนี้นะครับไม่เป็นไรนะผมเอามาเปิดราคาใหม่ นะครับเอามาเปิดราคาให้ใหม่นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับเป็นเนื้อทองแดง นะครับนะพระดีมีประสบการณ์วัดรางหมันปี55นะครับนะออกวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แผ้วนะพี่ๆนะครับวันที่7พฤศจิกายนปี55นะครับพระดีมีประสบการณ์ นะครับปัจจุบันเรียกได้ว่า ผมให้1ใน5เลยก็ว่าได้นะพี่นะที่เป็นเหรียญที่ ปัจจุบันนี้นิยมมากๆนะครับนิยมมากๆเลยนะครับเอา900บาทนะครับนะเอา900บาทราคาเดิมนะครับมีกล่องให้ด้วย นะครับนะมีกล่องเดิมให้นะครับท่านใดที่ อยากได้อยู่ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนะขออภัยด้วยพี่ที่ไม่ได้ทักหาไปนะเพราะว่า พระโดนปิดเล่นพี่นะครับนะเสียเวลามากๆนะครับนะเสียเวลามากๆนะครับนะเสียโอกาสในการที่ คนอื่นจะได้รับไปด้วยนะครับนะ นี่นะครับแต่ไม่เป็นไรพี่ๆนะครับผมเอามาเปิดราคาให้ใหม่นะครับเอา900บาทพร้อมส่งนะครับมีเหลือแค่1องค์นะสภาพนี้แจ้งแบบนี้เลยพี่ๆว่าหายากมากแล้วนะครับนะสำหรับเหรียญใบสักเก นะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญไตรมาส3แชะนะครับนะหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะวัดกำแพงแสนปีพ.ศ. 2546นะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะไตรมาส2546นะครับนะสภาพสวยเดิมๆนะครับนะพร้อมเลี่ยมใหม่ๆนะครับนะเลี่ยมใหม่ๆพร้อมบูชาขึ้นคอพี่ๆนะครับพระดีมีประสบการณ์นะครับนะพระดีมีประสบการณ์ขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาอยู่ในหลักร้อยนะครับนะด้านหลังก็จะเขียนว่าไตรมาส2546นะครับก็คือเป็นชื่อรุ่นนะครับแล้วก็ตอกด้วยพ.ศ.นะครับ46นะออกก่อนเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกปี47พี่ๆนะครับนะรุ่นนี้สร้างก่อนนะแต่เหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรกเนี่ยราคาไปไกลมากๆแล้วนะครับนะรุ่นนี้ก็ใช้พุทธคุณได้เหมือนกันพี่ๆนะครับพระดีมีประสบการณ์นะครับเอาไปในราคา500บาท นะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะ500บาทพร้อมส่งนะครับนะต่อไปนะครับเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับพิมพ์เล็กเนื้ออัลปาก้านะครับนะ มีเข้ามาแล้วพี่ๆนะครับจำนวนน่าจะ2องค์นะแต่องค์หนึ่งผมยังหาไม่เจอนะครับแต่ได้มา2องค์พี่ๆนะครับได้มา2องค์นะครับเนื้ออัลปาก้า นะครับนะ เปิดราคานะเอา400บาทพร้อมส่งนะครับนะ400บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ ของดีวัดหนองพงนกพี่ๆนะครับรุ่นนี้นะครับเนื้อปากกาเลี่ยมใหม่ๆนะครับเช่าไปแล้วห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะพี่ๆนะพิมพ์เล็กนะครับ400บาทพร้อมส่งนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับนี่เลย นะ ท่านใดที่ตามหาอยู่นะครับวันนี้ได้มา1องค์เท่านั้นนะพี่ๆนะเหรียญกรรมการ1นะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะ เนื้อทองแดงนะครับอันนี้ผิวเดิมๆนะพี่ๆนะไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับแต่โดนอากาศมานะครับนะ โดนอากาศมาดูสวยดีพี่ๆนะครับนะมองเผินๆเนี่ยเหมือนเนื้อนวะเลยพี่ๆนะครับแต่ไม่ใช่นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะผิวเปิดนะครับดูสวยงามนะครับดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะครับพี่ๆ นะครับนะ นี่นะครับสภาพสวยพี่ๆนะครับสภาพสวยนะครับจมูกผมให้ 99% นะครับนะจมูกเขาเรียกว่า เฉียวนิดนึงพี่ๆนะไม่ยุบนะเฉียวนิดนึงพี่ๆนะครับให้ 99% นะครับโดยรวมสวยนะครับโดยรวมสวยมากพี่ๆนะครับองค์จริงนะเปิดราคานะครับเอา900บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะ900บาทพร้อมจัดส่งนะครับออกวัดรางหมันปี53นะครับถือว่าเป็นพระยุคต้นเลยนะครับนะของวัดรางหมันพี่ๆนะครับแล้วก็เนื้อทองแดงเนี่ยสร้างน้อยนะครับสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินนะพี่ๆนะเนื้อเงินเนี่ยสร้าง 1,999 เหรียญ นะครับแล้วก็มีเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนี่หายากมากนะปัจจุบันสร้างเพียงแค่500เหรียญเท่านั้น นะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเนี่ยสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินพี่ๆนะครับนะเนื้อทองแดงสร้าง 1,400 เหรียญนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับถือว่าหายากนะปัจจุบันนะครับราคาก็ผมยังมองว่าจับต้องได้นะครับนะณตอนนี้ นะครับเปิดราคา900บาทพร้อมส่งนะครับได้มาแค่องค์เดียวเท่านั้นพี่ๆนะครับนะได้มาแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับนะ ท่านใดที่รออยู่ก็ขอเป็นว่าใครไวใครได้แล้วกันนะครับนะเอา900บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไป นะครับนี่เลยนะ เป็นเหรียญโล่88นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันปี53เช่นเดียวกันนะครับนะรุ่นนี้ใช้โค้ดตัวเดียวกันพี่ๆนะครับกับเหรียญคงกระพันชาตรีแล้วก็เหรียญกำแพงแก้ว นะครับนะใช้โค้ดตัวเดียวกันก็คือโค้ด88นะครับนะเหรียญคงกระพันชาตรีก็ราคาหลายๆหมื่นบาทพี่ๆนะครับแล้วก็เหรียญกำแพงแก้วก็หลายพันบาทนะครับส่วนโล่88ใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับนะอยู่ในราคาหลักร้อยพี่ๆนะครับองค์นี้ผมก็คัดส่งไปเลี่ยมมาเลยนะครับนะสวยแน่นอนพี่ๆ นะครับเก็บห่วงเดิมให้นะครับฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับนะ88 ปีหลวงปู่แผ้วปวโรวัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับวงเล็บ รางหมันนะครับนะเปิดราคา600 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับนะเลี่ยมสวยๆนะครับนะเช่าไปแล้วก็ ห้อยได้เลยพี่ๆนะครับนะในราคา600 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ แล้วก็ต่อไป นะครับ เมื่อกี้ข้ามไปเลยพี่ๆนะเมื่อกี้ชม หนุนดวงไปแล้วพิมพ์เล็กนี่พิมพ์ใหญ่นะ มีหนึ่งองค์พี่ๆนะพิมพ์ใหญ่เนื้อทองฝาบาท นะครับนะพิมพ์ใหญ่เนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ องค์นี้สวยมากพี่ๆนะครับองค์นี้สวยมากนะครับนะ เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสวยมากเลยพี่องค์นี้นะและที่สำคัญนะครับได้บล็อกหายากมานะพี่ๆนะเขาเรียกว่าบล็อกพอจุดนิยมนะครับนี่บล็อกพอจุดนิยมเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะเผื่อบางท่านยัง เป็นลูกค้าใหม่นะไม่ได้ทราบข้อมูลนะเดี๋ยวผมอธิบายให้นะพี่นะนี่จะมีจุด เขาเรียกว่าเป็นจุดเล็กๆนะพี่ๆนะอยู่ใต้พอพานนะเห็นไหม เหมือนเป็นหัวเข็มอ่ะพี่ๆนี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้เรียกว่าบล็อกพอจุดนะครับก็คือเป็นบล็อกที่มีประสบการณ์พี่ๆนะครับเป็นบล็อกที่มีประสบการณ์นะครับนะ ก็จะหายากกว่าบล็อกปกติทั่วไปนะครับ เปิดราคานะครับเอา900 บาทพร้อมส่งนะครับวงนี้ไม่แน่ใจว่ามีกล่องเดิมหรือเปล่านะพี่ๆนะ เดี๋ยวถ้ามีผมใส่ไปให้ด้วยพี่ๆนะครับถ้ามีเดี๋ยวผมใส่ไปให้ด้วยนะครับนะ เปิดราคาเอา900พร้อมส่งนะครับสวยเดิมๆนะครับนะสวยมากเลยที่องค์นี้นะครับท่านใดอยากได้สวยๆก็ แนะนำนะครับนะได้บล็อกนิยมไปด้วยเลยนะครับ900 บาทพร้อมส่งนะเดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบนะขนาด นี่ประมาณนี้นะครับพิมพ์เล็กนะครับนะกับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์เล็กนี่เอา400นะครับพิมพ์ใหญ่เอา900 บาทพร้อมส่งนะครับเลี่ยมใหม่ๆเหมือนกันเลยทั้ง2องค์นะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ แจกทานบารมี99นะครับเดี๋ยวให้ชมองค์นี้ก่อน นะครับแจกทานบารมี99หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะนี่นะอายุ99ปีนะครับออกวัดรางหมันช่วงปลายปี65พี่ๆถ้าผมจำไม่ผิดนะออกช่วงปลายปี65นะครับนี่นะ ตอกโค้ดเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ รุ่นนี้ราคาก็ ราคาไม่ค่อยจะเท่ากันนะพี่ๆนะเพราะว่าอยู่ที่ความสวยของสีผิวพี่ๆนะครับอยู่ที่ความสวยของสีผิวนะครับนี่นะ อันนี้ก็สีแบบเขียวๆเลยพี่ๆนะครับสวยมากนะองค์จริงนะครับนะ เลี่ยมใหม่ๆนะครับด้านหลังก็อมเป็นสีม่วงๆนะครับแล้วก็ตัวหนังสือตรงด้านหลังก็จะจมลงไปแบบนี้นะครับนี่นะ ผมขอเปิดราคาเลยนะครับนะ องค์นี้ขอเปิดราคา600 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะ600 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะเดี๋ยวไปชมอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่โทนเดียวกันเลยพี่ๆนะครับนะสีแบบออกเขียวๆนะครับนะจมูกสวยนะครับนี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ถ่ายรูปยากมากพี่ๆลองดูนะเห็นไหมครับบางมุมก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้นะพอพลิกอีกมุมหนึ่งก็ออกแบบใสๆหน่อยพี่ๆถ่ายรูปยากมากนะรุ่นนี้ นะครับนะ นี่ด้านหลังนะครับนะ สวยพอกันนะครับสวยพอกันเอาราคาเท่ากันนะครับองค์ละ600 บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ ผมมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับผมมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับนะ600 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ600 บาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนะ องค์นี้เลยพี่ๆนี่นะองค์นี้ผมหย่อนให้นะเนื่องจากว่าจมูกของท่านเนี่ย เป็นรอยนิดนึงพี่ๆนะครับนะเป็นรอยนิดนึงนะแต่สีผิวถือว่าสวยนะครับนี่นะออกโทนแบบเขียวๆเหมือนกัน นะครับนะแต่ตรงปลายจมูกของท่านเป็นรอยขีดนิดนึงพี่ๆน่าเสียดายมากๆนะครับนะแต่เอาเป็นว่าราคาต่างกันแน่นอนพี่ๆนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับสวยบอกสวยนะไม่สวยก็หย่อนราคาให้นะครับนะ องค์นี้เอาไปในราคา450บาทนะครับราคาต่างกัน150พี่ๆนะครับราคาต่าง150บาทนะครับนี่เห็นไหมปลายจมูกนิดนึงนะครับเอา450แต่ผิวนี่สวย นะครับนะผิวนี่สวยเลยนะครับท่านใดอยากได้แบบว่า เอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับนะราคาประหยัดนะครับนะราคาจับต้องได้นะพี่ลองดูนะ แล้วก็ได้เลี่ยมด้วยนะครับราคานี้นะครับนะ ได้เลี่ยมด้วยนะครับเอา450พร้อมส่งนะครับนะสำหรับองค์นี้นะส่วน2องค์นี้ นะครับขอองค์ละ600นะครับองค์ละ600บาทพร้อมส่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับนะแล้วก็ต่อไป นะครับนะเหรียญหันข้างพี่ๆนะครับนะแจกทานหันข้าง นะครับวัดรางหมันปี53นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่นะมี1องค์เท่านั้นนะครับในวันนี้นะครับนะ นี่องค์จริงสวยมากนะครับส่งไปเลี่ยมแล้วก็เก็บห่วงเดิมให้นะครับตอบโค้ดเป็นยันถอบริเวณ ด้านบนสังกตินะครับนะพลิกไปด้านหลัง88ปี นะครับนะแล้วก็วงเล็บคำว่าแจกทานนะครับสวยๆเดิมๆพี่ๆนะครับสวยๆเดิมๆเลย นะครับที่ระลึกนะครับไหว้ครูประจำปี2553นะครับนะเป็นพระยุคต้นของวัดรางหมันพี่ๆนะครับ เอา600บาทพร้อมส่งนะครับมีแค่1องค์เท่านั้นนะครับนะพระเลี่ยมพร้อมขึ้นคอพี่ๆนะครับ600บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับนี่ สวยมากพี่ๆองค์นี้นะครับนะเป็นพระสมเด็จสารพัดดี นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะวัดรางหมันปี60นะครับนะเป็นเนื้อทองเป็นเนื้อทองสำริดพี่ๆนะครับนะนี่ที่ระลึกอายุครบ94ปีนะครับวัดรางหมันนะครับนะ7พฤศจิกายนก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านนะพี่ๆนะ2560นะครับนะตรงยอยักษ์พี่ๆไม่ต้องตกใจนะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับผมสันนิษฐานว่านะน่าจะตัวหนังสือนี่น่าจะผิดนะครับแล้วก็เขาปั๊มลงไปใหม่นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์พี่ๆนะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์ นะครับนะรุ่นนี้เป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับถือว่าเป็นข้อดีนะพี่ๆนะเป็นข้อดีนะครับทำให้เราพิจารณาพระแท้ได้ง่ายขึ้น นะครับนะแต่ส่วนตัวผมนะผมยังไม่เคยเจอเก๊นะพี่ๆนะสำหรับรุ่นนี้ นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนะเลข serial number นะครับนะ4120นะครับ4120นะสวยมากพี่ๆนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับนะ 5,999 องค์เท่านั้นนะครับนะเลี่ยมใหม่ๆพอบูชาขึ้นคอพี่ๆนะครับผิวสวยๆนะครับนะผิวสวยๆนะครับนี่นะครับเปิดราคาเอา 1,800 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับเอา 1,800 บาทพร้อมส่งนะครับตอนออกจากวัด 3,000 พี่ๆนะครับต่อ 1 องค์นะช่วงปี 60นะครับแต่เอาเป็นว่าผมเปิดราคาตามต้นทุนพี่ๆนะครับเอา 1,800 บาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จเสาห้านะครับวัดรางหมันปี 53นะครับท่านใดที่รอเป็นแบบเลี่ยมอยู่นะวันนี้มีเข้ามาแล้วพี่ๆนะครับเปิดราคาเลยนะเอา400บาทพร้อมส่ง นะครับ400บาทพร้อมจัดส่งนะครับด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับแล้วก็มีลายเซ็นของท่านนะด้านล่างก็จะเป็น ยันนะครับนะชาลิตินะวัดประชาราษฎร์บำรุงก็คือวัดรางหมันพี่ๆนะครับรุ่นนี้ก็มีลงหนังสืออยู่เล่มใหญ่นะพี่ๆนะครับออกวัดรางหมันปี53นะสร้างก่อนเหรียญ นะครับสร้างก่อนเหรียญนะครับนะเหรียญ25นี่ออกปี55นะครับส่วนพระสมเด็จองค์นี้ออกปี53นะครับสร้างก่อน2ปี นะครับนะสภาพสวยเลยพี่ๆนะครับสวยเดิมๆนะครับเอาไปในราคา400บาทพร้อมส่งนะตอนแรกอยากได้สัก500พี่ๆนะครับ แต่ไม่เอานะเอา400บาทนะครับนะจัดส่งให้ฟรีด้วยนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่ม นะครับเอา400บาทพร้อมส่งนะครับนะสภาพสวยๆพี่ๆนะครับนะท่านใดอยากได้ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนะ400บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนะเหรียญแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเป็นแบบเลี่ยมนะมีเข้ามาแล้วพี่ๆนะครับนะผิวแบบสวยๆนะครับผิวแบบสวยๆนะครับนี่ พี่ๆสังเกตดูนะพระเครื่องขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะ ผมให้เป็นส่วนใหญ่เลยพี่ๆลองสังเกตดูพื้นผิวของท่านนะครับจะมีเส้น เป็นลายเสี้ยนนะครับเหมือนเส้นฝนนะเส้นสายฝนบางท่านเรียกว่าเส้นขนแมวนะครับนะนี่จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยพี่ๆนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้พี่ๆนะครับหลายๆรุ่นเลยนะครับเป็นเรื่องปกตินะพี่ๆนะไม่ใช่ตำหนินะไม่ใช่ตำหนินะพี่ๆ นะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นตำหนินะพี่ๆไม่ใช่ตำหนินะครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับนะ เป็นเรื่องปกติ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเปรียบเทียบอีกกับอีกองค์หนึ่งนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับลายเสี้ยนเหมือนกันนะครับบางท่านบอกทำไมผิวไม่เรียบตึงไม่ใช่พี่ๆนะครับนะไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องปกติของรุ่นนี้เลยนะครับนะพลิกไปด้านหลังนะเห็นไหมครับหาแสงดูดีๆนะครับ จะมีเส้นลายเสี้ยนเป็นเส้นรัศมีวิ่งนะครับนะวิ่งเต็มองค์พระเลยนะครับ นะครับนะพลิกไปด้านหลังก็ตรงกลางเป็นยันเถาะนะครับแล้วก็มียันส่วนโค้งทั้งสองข้างซ้ายและขวานะอายุ101ปีนะครับออกเมื่อปีที่แล้วพี่ๆนะครับนะปี 7นะครับนะสภาพถือว่าสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมนะครับเปิดราคาเลยนะเอา800บาทพร้อมส่งนะครับมีกล่องเดิมให้ด้วย นะครับเอา800บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลพี่ๆนะครับอย่างว่าแต่พื้นผิวเลยนะพี่ๆนะพี่ๆดูตรงห่วงเห็นไหม ตรงห่วงก็เป็นเห็นไหมครับเป็นเรื่องปกตินะพี่ๆนะไม่ใช่ตำหนินะครับนะ ออกจากวัดก็ประมาณนี้เลยพี่ๆออกจากบล็อก ตอนปั๊มก็ประมาณนี้เลยนะครับนะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ นี่นะด้านล่างด้านหน้าก็จะเขียนว่าแคล้วคลาดนะครับพลิกไปด้านหลังเขียนว่าปลอดภัย นะครับเอา800บาทพร้อมส่งนะครับนะ800บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนะเป็นเหรียญกันภัยนะครับนะนี่นะ เหรียญกันภัยเนี่ยเป็นเหรียญที่ผมชอบมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ๆนะเวลาส่งไปเลี่ยมเนี่ย ทำให้พระเนี่ยดูสวยขึ้นเยอะเลยพี่ๆนะสำหรับเหรียญกันภัย นะครับพอเลี่ยมแล้วเข้ารูปแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีพี่ๆนะครับนะพระแบบสวยๆใสๆนะครับถ้าพระถ้าช่างเลี่ยมไม่ปราณีตนะพี่ๆนะมีรอยนิ้วมือติดเข้าไปเต็มองค์พระเลย นะครับของผมนี่ส่งเลี่ยมเลเซอร์อย่างดีนะครับนะสวยแน่นอนพี่ๆนะครับนะพระแท้ผิวสวยนะครับเลี่ยมสวยๆนะครับนะเอาไปในราคา700บาทพร้อมส่งนะครับสำหรับเหรียญกันภัย นะครับเหรียญกันภัยออกวัดรางหมันนะครับนะปี63นะครับออกช่วงโควิดเลยพี่ๆนะครับนะออกปีเดียวกันกับเหรียญพุทโธนะครับนะนี่ นะครับ รุ่นนี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับนะไม่มีพื้นหลังนะครับหลวงปู่แพ้วเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิ เปลือยๆแบบนี้เลยพี่ๆนะไม่มีพื้นหลังตัดขอบชิดนะครับ นี่นะด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมลายเซียนรุ่นนี้มีเก๊นะพี่ๆนะเช่าหาต้องระวังนะอันนี้ผมเคยเจอเหรียญเก๊นะส่วนเหรียญเก๊นะเขาพยายามทำให้เหมือนนะครับพี่ๆนะเขาพยายามทำให้เหมือนนะ เส้นสายฝนเนี่ยที่พี่ๆเห็นเนี่ย นะครับเหรียญเก๊ก็มีนะครับแต่เหรียญเก๊เนี่ยจะหนามากนะเส้นจะหนามากเขาพยายามทำให้เหมือนพี่ๆแต่ไม่เหมือน นะครับนะแต่ไม่เหมือนนะครับนะส่วนตัวผมยังคิดว่า ยังห่างอีกเยอะพี่ๆนะครับนะยังห่างอีกเยอะนะประมาณนี้แต่เอาเป็นว่าได้จากผมนะครับสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับท่านได้รับพระแท้แน่นอนนะครับพระถึงมือทุกท่านแน่นอนนะครับนะ กันภัยเอา700 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับก็ถือซะว่าพระเนี่ยได้ราคาจองวัดพี่ๆ600แล้วก็ผมขอค่าเลี่ยม100 บาทนะครับเป็น700แล้วก็ ส่งให้ฟรีนะครับนะส่งให้ฟรีนะมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับคลิปก็ไม่ได้ยาวมากพี่ๆนะครับนะผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วย นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ